สวัสดีค่ะดิฉันนางสุนันท์สิงห์ตระกูลนะคะ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรงพยาบาลพิชัยนะคะวันนี้เราจะมาคุยกับพี่อมพรธรรมทูลนะคะ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการหัวหน้างานอุบัติเหตุฉุกเฉินผู้ซึ่งมี คะแนนประเมิน Happinometer นะคะ สูงสุดนะคะในเรื่องของความผูกพันยึดมั่นในองค์กรแล้วก็ความสุขในการทำงานนะคะ ก็เลยถือโอกาสคุยกับพี่อมพรว่าที่ผ่านมาเนี่ย ทำไมพี่อมพรถึงมีความสุขในการทำงานค่ะ
เป็นคนพิชัยนะคะ เกิดที่นี่แล้วก็ได้มาทำงานที่นี่ตั้งแต่บรรจุครั้งแรกเลย ปีนี้อายุราชการก็ 37 ปีนะคะ ถามว่ามีความสุขตลอดไหมในการทำงาน ไม่ใช่ค่ะ ในการทำงานมันก็มีทั้งความสุขและก็ความทุกข์ แต่ที่สำหรับส่วนตัวที่ตัวเองคิดว่ามันมีความสุขมากกว่า ก็เพราะว่า เรามีทีมงานที่ดีนะคะ แล้วก็ เมื่อเรามีปัญหาเราก็มีหัวหน้าดูแลอยู่ แล้วก็มีผู้บริหารที่คอยลงมาช่วยเราแก้ปัญหา มาเติมเต็มให้กับชีวิตในการทำงานของเราค่ะ ส่วนตัวก็เลยรู้สึกว่าการทำงานเราไม่ได้โดดเดี่ยว เราไม่ได้เดินมาคนเดียว ไม่ได้เดินมาหน่วยงานเดียวเฉพาะ ER แต่เราเดินกันไปทั้งองค์กรค่ะ มีเข็มมุ่งร่วมกัน มีเป้าหมายร่วมกัน
ค่ะและพี่พรมีการจัดการกับปัญหาอุปสรรคในการทำงานอย่างเช่นในเรื่องของภาระงานหรือว่าให้กำลังใจน้องๆในหน่วยงานยังไงบ้างคะ
คือในเรื่องของกำลังใจเนี่ยมันก็ต้องมีการเติมเต็มให้กันเนาะ เวลาทำงานก็มีเหนื่อยบ้าง ล้าบ้าง ท้อบ้าง แต่ถามว่าถอยไหม ไม่เคยถอย เราจะคุยกันเหมือนคนในครอบครัวนะคะ จะดูแลกัน ทั้งในเรื่องงานแล้วก็ในเรื่องของความทุกข์ความสุขต่างๆ เราก็จะคุยกันเสมอว่าต้นทุนเราไม่เท่ากันนะคะในแต่ละคน เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการเดินให้ทันคนอื่น เราก็จะต้องยอมเหนื่อยมากกว่าคนอื่น แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์ก็จะไม่อยู่กับเรานาน วันนี้เรามีความสุขเราก็จะต้องเตือนตัวเองเสมอว่าความสุขจะไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป แต่ถ้าวันนี้เรามีความทุกข์ก็เหมือนกันค่ะ เราก็จะบอกตัวเองว่าความทุกข์นั้นก็จะไม่อยู่กับเรานาน
และพี่พรคิดว่าในหน่วยงานของเราหรือว่าในกลุ่มงานของเราเนี่ยค่ะมีข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนาอะไรบ้างไหมคะ
ในเรื่องของการพัฒนากลุ่มงานเราอ่ะ ก็อยากจะเสนอว่าอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมค่ะ ทุกคนในองค์กรของพยาบาลเนี่ยมีส่วนร่วมไม่ว่าจะในทุกๆเรื่องเนาะ เมื่อทุกคนมีส่วนร่วมในการเสนอความคิดเห็นในทุกๆเรื่องแล้ว ทุกคนก็จะมีความเป็นเจ้าของแล้วก็อยากที่จะทำให้องค์กรของเราเนี่ยดีขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
ต้องขอบคุณพี่พรมากเลยนะคะในวันนี้ที่พี่พรได้มาแลกเปลี่ยนในเรื่องของความ รู้สึกที่ดีในเรื่องของการทำงานนะคะไม่ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรพี่พรก็สามารถจัดการกับมันได้และคิดว่าจะเป็นตัวอย่างกับน้องๆในหน่วยงานหรือผู้อื่นได้ต่อไปค่ะต้องขอบคุณมากเลยค่ะ